SSD คืออะไร ช่วยทำให้คอมเราเร็วขึ้นไหม และต่างจากฮาร์ดดิสก์อย่างไร คอมอืด คอมช้า ดิสก์วิ่งร้อย เปิด Windows นาน คลิปนี้มีคำตอบครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีคุณด้วยนะครับวันนี้กับผมนะฮะกี้มิกกี้นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับหัวข้อที่เราพูดกันไปคราวที่แล้วนะฮะก็คือเรื่องฮาร์ดดิสก์กับ SSD นะฮะก็วันนี้ผมจะมาทำการทดลองนะฮะเจ้าฮาร์ดดิสก์กับ SSD ว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ ว่าอะไรมันไวกว่ากันนะฮะก็ ผมจะใช้เป็น ตัวนี้นะฮะเป็น ฮาร์ดดิสก์3.5 นะฮะทุกคนจะเห็นว่าจะมีน้ำหนักที่มากและอันใหญ่มากเลยนะครับผมเป็นฮาร์ดดิสก์3.5 เป็นตัวนี้เป็นWD Blue นะฮะก็ความไวก็ระดับหนึ่งเลยนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะที่ผมจะใช้เป็นSSD นะฮะของApacer นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ เป็นPanther นะฮะ ตัวนี้ผมว่ามันใช้งานได้นะ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะปลาบปลื้มอะไรมาขนาดนั้นนะ เพราะว่าจากที่ผมลองใช้แล้วก็ <laughs> นะ โอเค โอเค ผมไม่ว่าแบรนด์นะก็เจ้าสองตัวนี้นะฮะผมจะทำการลง Windows นะฮะ Windows 7 ไว้นะฮะ ใช่ผมลง Windows 7 ไว้ทั้ง 2 ตัวเลย แล้วมาดูกันว่า 2 ตัวเนี้ยอะไรมันจะไวกว่ากันระหว่าง Hard Disk HDD นะฮะกับ SSD นะฮะ อันนี้เราจะมาให้ความรู้ก่อนเลยนะครับผม ก็ Hard Disk นะฮะหรือว่า Hard Disk Drive นะฮะก็เป็นอุปกรณ์นะฮะจัดเก็บข้อมูลนะฮะเจ้าตัวนี้จะมีเป็นอุปกรณ์นะจัดเก็บข้อมูลของอุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะฮะก็ลักษณะการทำงานมานะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมว่าลักษณะการทำงานมันจะมีจานนะฮะมันจะมีจานตรงนี้นะฮะ เวลาสมมติว่าเราเขียนงานหรือว่าอะไรแบบเซฟงานลงเครื่องอะไรพวกนี้มันก็จะแบบตึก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 แล้วก็บันทึกพวกระบบซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้นะอย่างเช่นพวก Windows Linux อะไรพวกนี้ฮะหรือว่า Mac OS ถ้าเราแบบลองระบบมาใช้นะฮะก็ อย่างที่ว่าฮะตัวนี้อ่านอยู่ที่ไม่มีบอกนะฮะก็หรือมีบอกแล้วผมไม่เห็นนะ ก็ตัวนี้นะฮะก็แล้วเขาเรียกว่าเป็นการจัดเก็บข้อมูลแบบถาวรนะฮะถ้าถามว่าถาวรคืออะไรก็จะเป็นเหมือนว่าเวลาเราจัดเก็บข้อมูลแล้วก็จะอยู่ข้างในนี้เลยไม่เหมือนกับแรมนะฮะแรมก็คือเราจะณขนาดนั้นนะฮะหรือว่าทำอะไรไว้จดจำไว้ณขนาดนั้น ก็สุดท้ายก็เหมือนว่าดึงไปดึงกลับนะฮะแต่เจ้าตัวนี้จะอยู่ตลอดนะฮะเป็นฮาร์ดดิสก์ถาวรนะฮะส่วนต่อไปนะฮะ SSD นะฮะหรือว่า Solid State Drive นะฮะ ใช่ไหม Solid State Drive นะฮะก็ตัวนี้นะฮะจะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นจาน แม่เหล็กนะฮะไม่ได้เป็นจานเหล็กอย่างเจ้าตัวนี้นะฮะแต่ว่าจะเป็นเป็นชิปแผงวงจรนะฮะว่ามันทำงานนะฮะก็จะมีความไวกว่านะฮะซึ่งเพราะว่ามันเป็นชิปนะฮะไม่ต้องไปรอหมุนไม่ต้องไปรออะไรแล้วน่าจะใช้ไฟน้อยกว่าด้วย อีกอย่างหนึ่งทุกคนเห็นไหมฮะว่ามันตัวแค่นี้น้ำหนักมันเบามาก หรือว่าถ้าให้ผมเทียบกับอันนี้นะฮะมีเป็น2.5 เหมือนกัน อันนี้เรียกว่า SSD SATA 2.5 นะฮะส่วนอันนี้ก็เป็น เหมือนเมื่อกี้เลยนะเป็น Hard Disk Drive นะครับก็แล้วนะฮะเป็น HDD ก็ขนาดเท่ากันแต่ยังไงก็ตัวนี้ก็ยังน้ำหนักมากกว่านะครับเพราะว่ายังเป็นจานหมุนอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหมตัวนี้จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะฮะว่า2ตัวนี้ข้างในเป็นอะไรยังไงนะฮะ แล้ว 2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะฮะเราจะเริ่มด้วยความที่ว่าความเร็วนะฮะ ความเร็วของ SSD กับ เจ้า Hard Disk นะฮะ ความเร็วของ SSD และ Hard Disk เราจะรู้ได้เลยหลังจากที่เราลองเปลี่ยนนะฮะ เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้เลยแล้วกัน หลังจากนั้นฮะก็อย่างที่ว่าข้อดีคือ น้ำหนัก SSD มีน้ำหนักที่เบากว่าเยอะเลย นะฮะแล้วก็อุณหภูมินะเวลาทำงานนะเรารู้สึกได้เลยนะผมไม่รู้ว่าคนท่านผู้ฟังทุกคนเคยลองไหมฮะว่าเปิดเคส CPU ไว้หรืออะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ลอง แบบ เอามือเป็นแนบๆมันเล่นอย่างเงี้ยฮะเราจะรู้เลยว่ามันอุ่นๆนะฮะแต่ตัวนี้แทบไม่อุ่นเลยนะฮะก็คือจะทำงานได้แบบ เขาเรียกไงไวแล้วก็ทำงานดีนะฮะแต่ว่าข้อเสียมันมีไม่กี่อย่างบางทีมันกู้ข้อมูลไม่ค่อยได้นะจากที่ผมดูมานะฮะ ก็นั่นแหละครับ อ้าวมาในส่วนของราคานะฮะราคานี่ผมไปดูราคากลางมาเรียกราคากลางได้ไหมปกติของอย่างนี้มันน่าจะมีขึ้นมีลงเนาะก็ไปดูมาจากดูจากพวก Advice JB นะฮะหรือว่าร้านชั้นนำนะฮะที่ว่าเขาเป็นราคาสามัญเนาะ ผมไปดูจาก Advice มาแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะภาพที่ผมไปคัดมานะฮะก็จะเป็นเจ้าตัวนี่ฮะเป็น ฮาร์ดดิสก์นี่จะเป็นตัวโตชิบ้านะฮะเป็นตัวโตชิบ้าเป็น1,000 กิกนะฮะ ก็ ราคาอยู่ที่950หน้าร้านนะสั่งออนไลน์930อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ ผมบอกเองเฉยๆอีกตัวหนึ่งก็เป็นSSD นะฮะ 1,000 กิกเหมือนกันเป็นWD Blue นะฮะ ก็ราคา 3,500 นะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะว่าราคามันต่างกันมากนะฮะ ซึ่งมันได้มาด้วยความเร็วด้วยอะไรนะฮะ ก็ สำหรับท่านใดนะที่ ใช้โน้ตบุ๊กของที่เป็นฮาร์ดดิสก์อยู่อ่ะ ผมแนะนำนะว่าเพิ่ม SSD ดีกว่า อย่างท่านโน้ตบุ๊กมีเขาเรียกอะไรนะ แผ่น CD ฮะ เราเดี๋ยวนี้ CD ผมไม่รู้ว่า ทุกคนยังใช้กันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะ ผมไม่ได้ใช้ CD แล้วแต่ถ้าใครยังใช้อยู่ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครไม่ใช้แล้ว คุณสามารถเปลี่ยนจาก CD นะฮะ ไปเป็นSSD ได้ เพราะมันจะมีตัวแปลงนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวแปลงให้นะครับผม ก็ตรงนี้นะฮะตัวแปลงนะฮะ แล้วก็คือการเราซื้อเจ้า SSD ตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไปในตัวแปลงนั่นเลยฮะ ใส่แทนช่อง CD เลย แล้วทำการลง Windows นะฮะ แล้วทุกคนจะเห็นรู้เลยนะครับว่า Hard Disk ทำไมมันถึง ไวจริงๆเลยแบบ SSD ทำไมไว แล้วเรื่องทำไมถึง run 100นะฮะ เรื่อง Hard Disk run 100เนี่ย ผมบอกเลย ว่า ตัวเนี้ยมีผล เพราะกว่ามันจะหมุนกว่ามันจะอะไรอีกนะฮะ มันเลยวิ่ง100นะฮะ แต่ถ้าทุกคนนะฮะใช้เป็น SSD นะฮะ ผมบอกเลยว่า คุณได้ประสบการณ์ใหม่แน่นอน แล้วตอนนี้มันยังมี SSD ที่เป็นแบบ RM.2 ด้วยฮะ ซึ่งผมไม่มีตัวอย่างให้ดู ผมจะงัดจากโน้ตบุ๊กผมมาก็เอาก็ไม่ได้เนาะ ก็นั่นแหละฮะ ส่วนเรื่องคอมอืดคอมช้านะฮะ ก็ ลองจาก SSD ดูก่อนก็ได้ เป็นขั้นตอนแรกในการอัปเกรดนะฮะ SSD เป็นขั้นตอนแรกในการอัปเกรด ผมไม่ได้บอกนะว่ามันจะแรงขึ้นในการที่แบบ คุณอาจจะบอกว่าเอ้ยอยากเล่นเกมแบบสเปคหนักๆเลย GTA V อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาฮิต GTA V 5M อะไรพวกนี้ คือ SSD ทำให้เร็วขึ้นนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่ามันจะแรงขึ้น การที่แรงขึ้นมันขึ้นอยู่กับ CPU แล้วการ์ดจอด้วยนะครับผม ไม่ขึ้นนี่ตรงนี้สว่าง นี่นะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันมาจนจบนะครับ สวัสดีครับ